สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิกสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวพิจิกลัคนาพิจิก ไพ่ใบแรกนะครับได้เป็นไพ่ The High Priestess แล้วก็เป็นไพ่ The Temperance สองดาบ The Moon แล้วก็เป็นไพ่ The World ทีนี้เรามาดูแถวล่างกันต่อนะครับ ไพ่แถวล่างนะครับได้เป็นไพ่คิงถือดาบ แล้วก็เป็นไพ่ Lover แล้วก็เป็นไพ่ อ่า Devil แล้วก็เด็กถือดาบแปดดาบอิทธิพลใต้สำรับคิงถือไม้ครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกจะเป็นยังไงกันต่ออิทธิพลของดาวนะครับประจำตัวของคุณเนี่ยเดินโคจรอยู่ในภพเรือนนำหน้าลัคนาร่วมกลุ่มกับดาวศุกร์เป็นดาวคู่มิตรเสน่หาจึงทำให้คุณเองนะครับมีอานุภาพของการดึงดูดใจความรู้สึกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้ที่อาจจะดูมีการปรับและการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับแต่ก็คงต้องระมัดระวังเล็กน้อยเพราะว่า มันมีสัญญาณตรงที่ว่าชาวราศีพิจิกอาจจะดูมีโอกาสแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปแต่ว่าในท้ายที่สุดมันก็จะยังมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอะไรที่ดูมีความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์อะไรที่ดูมีปัญหาในเรื่องของความคิดหรืออาจจะยังมองไม่เห็นอนาคตนะครับไพ่แปดดาบมาแล้วก็ Devil แล้วก็ไพ่ The High Priestess มาความรักความสัมพันธ์ดูกึ่งกึ่งกลางๆดูมีความรู้สึกว่า ความรู้สึกมันดูดำดิ่งอยู่กับความรู้สึกที่มันดูแบบ toxic เกินกับปัญหาตรงนี้นะครับมีไพ่ใบนี้คือ The Moon นะครับ The Moon คือสัญชาตญาณความรู้สึกของเรา มันอาจจะมีความรักหรือความรู้สึกหรือมีทางเลือกในเรื่องของการตัดสินใจเข้ามาในความสัมพันธ์ มันทำให้เราไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าแบบตกลงเราจะ อยู่หรือจะไปหรือจะโอเคไหมหรือยังไงบางครั้งเนี่ยความรู้สึกของเรามัน มันไม่สามารถที่จะแบบบอกได้แบบชัดเจนในช่วงเนี้ยมันก็เลยทำให้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกดำดิ่งอยู่กับความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นจากไพ่ The Moon นะครับ อาจจะต้องแบบค่อยเป็นค่อยไป มีสองดาบด้วยมันมีความสับสนในการที่จะตัดสินใจ ให้คุณ balance สมดุลความรู้สึกไปก่อนจากไพ่ The Temperance Temperance หมายถึงการ balance สมดุลความรู้สึกในเรื่องของ ตัวของเราเองก่อนนะครับ โดยที่เราคงจะต้องหันกลับมาพยายาม ดูความรู้สึกของตัวเองให้มากขึ้นกว่านี้ก่อนอีกสักพักหนึ่ง แล้วก็พยายามดูจังหวะและโอกาสอีกสักพักหนึ่งนะครับ คืออิทธิพลของดวงเนี่ยนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราไปจนถึงปลายเดือนเนี่ยยังมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลง ยังมีโอกาสของการพัฒนา ยังมีโอกาสของการเริ่มต้น ยังมีโอกาสของการ สมดุล balance ได้ดีขึ้น กับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่อาจจะแบบเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีโอกาสของความชัดเจนที่ดีขึ้น อันนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ เพราะมีไพ่ The World มาพร้อมกับเอ่อ Tem เอ่อ Temperance Temperance หมายถึงการปรับรูปแบบแล้วก็การ balance สมดุลความสัมพันธ์ ให้มันดูอยู่ในจุดที่สมดุลที่สุด ส่วน The World คือการเปลี่ยนผ่าน หรือการ transform นั่นเอง เพื่อที่จะไปต่อกับความรู้สึกที่ดีได้ บางสิ่งบางอย่างต้องจบไปก่อน เพื่อเราจะได้ก้าวไปต่อกับความรู้สึกที่ เดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์ได้มากขึ้น อิทธิพลของชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะครับ มันจะมีโอกาสของการที่ดาวประจำตัวกับดาวคู่เนี่ยโคจรร่วมกันนะครับในเรือนนำหน้าลัคนาแล้วเป็นตำแหน่งคู่มิตรเสน่หากัน ก็เลยทำให้โอกาสของความสัมพันธ์เนี่ยเริ่มที่จะปรับและสมดุลเข้าที่เข้าทางได้มากขึ้น ทำให้ความสมดุลนี้มันดูมีการพัฒนาและการเติบโตไปสู่ความสำเร็จที่ดีมากขึ้น ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำคือพยายามหันกลับมา healing ความรู้สึกของตัวเองก่อน เพราะตอนนี้ไพ่ค่อนข้างบอกว่าชาวพิจิกลัคนาพิจิกอาจจะดูสับสนในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็วิตกกังวลกับในเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะมันมีไพ่ The High Priestess มาอย่างที่บอกไป แล้วก็มีไพ่ Devil แล้วก็มีไพ่ Lover มา แล้วก็มีไพ่ สองดาบมา แปดดาบมา ทั้งหมดเนี้ยมันคือพลังงานของความรู้สึกที่เราอาจจะดูติดลบในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ การติดลบเนี่ยมันเป็นพลังงานที่เราอาจจะแบกรับความรู้สึกมามากเกินไป เราอาจจะต้องการความชัดเจนอย่างที่บอกไปเลยนะ เพราะว่ามันไม่ชัดเจนถูกไหม มีคิงถือดาบ ค่อยเป็นค่อยไปในการตัดสินใจ อย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งเร่งเกินไป ให้เราดูจังหวะและโอกาส มองการไกลอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ คิงถือไม้ คิงถือไม้กับคิงถือดาบมา เชื่อว่าคุณจะสามารถ หาทางออกหรือปลดล็อก ความสัมพันธ์ที่เป็นปัญหาแล้วสามารถที่จะเข้าใจและเรียนรู้พัฒนากันได้ดีขึ้นนะครับถึงแม้มันอาจจะดูมีโอกาสของการเริ่มต้นใหม่ในทางที่ดีเนี่ยมันก็จะได้ไปถึงนะจุดที่เราแบบรู้สึกว่าโอเค relation ต่างๆเนี่ยมันสามารถเติบโตและพัฒนาดีขึ้นมันทำให้เขาเห็นถึงความรู้สึกที่มีอนาคตกับเรามากขึ้นมันก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ดูซอฟต์ลงแล้วก็เปลี่ยนแปลงปรับปรุงไปสู่ความรู้สึกที่ค่อนข้างดีขึ้นมากกว่าเดิมถึงแม้ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าไปสู่เรือนมรณะแล้วนะครับก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของเขากับเราเนี่ยมันอาจจะขาดตัวช่วยในลักษณะของการที่ มีความคิดหรือการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เป็นระบบระเบียบเนี่ยมันน่าจะค่อนข้างดู ยากขึ้นนิดนึงในการตัดสินใจตรงนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็คงจะคิดว่ามันอาจจะดูยากแล้วก็ค่อนข้างดู เป็นไปไม่ได้หรืออาจจะเป็นไปได้แต่ค่อนข้างยากอะไรอย่างเงี้ยเราก็คงจะมีเงื่อนไขของความรู้สึกที่เราอาจจะแบบ คิดวิตกกังวลตรงนั้นมากจนเกินไปเพราะคุณอาจจะยังมองไม่เห็นโอกาสในสิ่งที่เรากำลังเดินหน้าต่อก็เป็นไปได้ มืดแปดด้านนะครับแปดดาบมามันเป็นความรู้สึกที่เราแบบ มองไม่เห็นหนทางแล้วอะบางครั้งมันอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกอยาก move on เพราะมีความว่าโอ้มันคงไปต่อไม่ได้จริงๆแหละมันคงเข้ากันไม่ได้จริงๆแหละหรือมันมี ความรู้สึกว่าเขาคงไม่ได้รักเราแล้วเขาคงรักคนอื่นมากกว่ากับการที่จะอยากอยู่กับเราบางครั้งมันก็ทำให้เรามีความรู้สึกคิดเยอะแล้วก็วิตกกังวลตรงนั้นไปได้จากไพ่ The Moon นะครับมันเป็นสัญชาตญาณบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเริ่มโปรเทคตัวเองนะครับเพราะในความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความรู้สึกที่อาจจะ มีสัญญาณหนึ่งที่บอกว่าเออความสัมพันธ์อาจจะไปต่อได้ไม่ได้แล้วนะหรือว่าอาจจะเป็นความรู้สึกที่ว่าเราอาจจะมืดแปดด้านมองไม่เห็นโอกาสก็อาจจะเป็นไปได้แต่บางครั้งมันอาจจะมีโอกาสของการที่จะมีคนใหม่เข้ามาในความสัมพันธ์มีไพ่ The Lover มานะครับ The Temperance มาบางครั้งเนี่ยความรักความสัมพันธ์อาจจะไปเกี่ยวพันกับคนเก่าที่อาจจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นพัวพันเป็นรัก สามเศร้าก็อาจจะเป็นไปได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังดูจังหวะและโอกาสอีกสักนิดหนึ่งบางคนอาจจะเป็นรักสามเศร้าบางคนอาจจะไม่ใช่รักสามเศร้าอาจจะเป็นรักที่อาจจะแบบเหมือนเอ่อคนเก่ากลับมาแล้วมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราต้องตัดสินใจเลือกอีกทางหนึ่งเพื่อที่จะต้องเลือกใครสักคนหนึ่งแต่เราก็เลือกไม่ได้นะเท่าที่ดูคุณอาจจะยังเลือกไม่ได้ยังตัดสินใจไม่ถูกเพราะมีตัวเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์ถึงสองคนอาจจะทำให้ชาวพิจิกลัคนาพิจิกนั้นเป็นแรงดึงดูดเลยทำให้มันมีพลังงานของการที่เราอาจจะต้อง ดูกันไปสักระยะหนึ่งอย่าเพิ่งตัดสินใจถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณยังมองไม่เห็นอนาคตหรือคุณยังไม่รู้ว่าคุณจะเลือกใครให้คุณพยายามหันกลับมา healing แล้วก็รักตัวเองก่อนอย่าเพิ่งกระโดดเข้าไปในความสัมพันธ์นะครับคือคุยได้แต่คงสถานะการคุยไว้ก่อนอย่าเพิ่งคอมมิตหรืออย่าเพิ่งอะไรกับคนเก่าที่กลับมานะครับให้เคลียร์คน คนนี้ให้จบแล้วค่อยกลับไปคุยคนเก่าถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราเคลียร์คนนี้แล้วแบบเนี้ยเป็นต้นอาจจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นจัดการได้ง่ายขึ้นก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับโอเคทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะยังไม่ตรงทุกคนก็เอาไว้เป็นไกด์ไลน์ให้กับตัวคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ